Eternal Sugar ถ้ามันไม่มีมาแม้แต่ตัวเดียว กูจะขโมยเงินลูก มาสุ่ม skin ตัวหน้า ไม่มีทางออกซ้ำอีกแล้ว stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีทุกคนครับผม คุณเห็นรู้ใช่ไหมครับผม คุณเห็นระดับตรงนี้ไหมครับ มันคือระดับที่ทำให้กระเป๋าตังค์ของคุณสั่นยังไงล่ะครับ ผมบอกก่อนนะครับผมว่าใครที่เข้ามาแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีตังค์เราชิบหายแล้วนะครับผม อย่างที่ทุกคนรู้คุกกี้ตัวนี้ติด meta แน่นอน 100% แต่มันจะกี่ขนาดไหนล่ะ ต้องมาดูกันสำหรับผม ผมมองจากรูปลักษณ์แล้ว ผมขอให้ฉายาคุกกี้ตัวนี้ว่าคุกกี้ถุงยางปรบมือให้กับการมาของคุกกี้ถุงยางด้วย ตอนนี้
อยากให้พี่ลองไปสุ่ม epic ก่อนค่ะ เกลือแทบล้มทับบ้าน
โอ้โห20 บาทพูดอย่างนี้ ดูถูกคุกกี้รสพัฟโลว่าคุกกี้ระดับ epic ตอนเนี้ยมันก็แค่ขี้ฝุ่นเท่าธุลีของผมไหมผมให้เลยนะ3 ครั้งพอ ยิ้มสิ อ้าว แค่ระดับ epic อย่าตื่นเต้น เฮ้ย ได้เศษอุ้ยเศษ3 อันเลยเหรอ เยอะจัง เอาซ้ำเติมเลยซ้ำอยากโดนซ้ำเติมขอใส่เลย ทุกคนตอนนี้บูลลี่ผมเลย เศษดินน่ะบูลลี่ผมเออขอร้องนะ มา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 ดแลนแน่นอน โอ้โห ทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนมันเอาอะนะมาดแลนอะมันเอาแล้ว ผมได้ 20 ตัวแล้วมาดแลนมันไม่มีทางออกซ้ำอีกแล้ว ประสบการณ์การเล่น Cookierun มากกว่า 10 ปีของผมมันรู้ มาดแลนอะมันตายจาก ID ผมไปแล้ว
ข้าเห็นสอนรักอยู่ในหัวใจ
ฮะ สุ่ม2 ครั้งได้
ขอให้ความรักของท่านคงอยู่ตลอดไปนะ
เฮ้ ไอ้พวกที่อวดแต่ดันสุ่มได้เกลือกว่ากู ไอ้เหี้ย <laughs> ไอดีผมเนี่ย โอกาสเพิ่ม rate ดวง 20% นี่แสดงว่าถ้ากูไปเปิดระดับไอบีเนี่ย ผมอาจจะได้เลยก็ได้นะ เฮ้ยแล้วมึงจะลีลาทำไมวะป้าแป้งคือใครวะทุกคนอุ้ย
ขอให้ดวงดีๆนะครับพี่
ขอบคุณครับ ไม่ต้องขอก็ได้นะ ดวงดีอยู่แล้ว <laughs> น่าจะเป็นวันที่กูมีความสุขที่สุดในชีวิต <laughs> อันนี้ถามจริงนะสุ่มคุกกี้ตัวนี้แล้วแบบยังไม่1ดาวภายในสุ่ม3ครั้งปะถ้ามีน่ะเราลองไปไหว้พระดูนะเพราะว่าดวงเราเนี่ยไม่น่าดีเลยว่ะ <laughs> ถ้าตาหวานครั้งต่อไปคุณคิดว่าผมจะได้ตัวนี้อีกไหม180 ครั้งกว่าจะได้ตัวนี้เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกดวงไม่ดีเลยเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของดวงมันไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่ซ้ำเติมกันโอเคไหมโคตรกรอบ คนเราเนี่ยมันสามารถไปดวงดีกับเรื่องอื่นได้เรื่องเกมเป็นเรื่องที่จำเป็นแต่ สู้ๆครับสู้ๆ เพลงตรงจังหวะปุ๊บคุกกี้ตัวนี้โผล่มา Absolute Cinema ผมอยากไปเกาหลีเอ้ยเชียร์เสื้อเหมือนผมเลยใช่ไหมอันนี้ขุดถ้ำเก่งตัวนี้ขุดถ้ำเก่งผมรู้อ่ะขอเสียตังค์อีกรอบนึงตลกไป อ่ะตลกดิเอาขำดิขำดิเฮียตอนนี้ผมแบบรู้เลยว่าลูกเพจแม่งมันจะแบบ แก บังอาจดวงดีกว่าฉันได้ยังไง เพราะรสชาติสำหรับความอิจฉาเนี่ย มันคือของอร่อยสำหรับฉันยังไง โดนแน่ ไม่ต้องมองก็รู้ เย้โด
Please, to my dream. I got your bitch on her knees. They know I got big problems, got a big problems in this bitch.
เย้เย้โด เย้ทำไมโดกูดีจังวะเนี่ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นผมไม่เข้าใจตอนนี้กูได้ไป3ตัวแล้ว
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
อยากเอาส้นตีนยัดปากให้ผมทีก็รอมานานแรมปีไม่เห็นจะมีวี่แววให้เพจมันเจ็บปวดหน่อยวะ
หนวกหูจริงๆ
ฮะ พี่เอสเปรสโซ่ตัวใหม่ เชี่ยเลยวะเนี่ยผมว่า เราเข้าประเด็นหลักของเราเลยดีกว่าครับทุกคน ผมเกลียดเสียเวลาเสียดวงอันมีค่าของผมให้กับคุกกี้ที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าแล้ว Eternal Sugar เธอน่ะ ต้องเป็นของฉัน พวกคุณพร้อมกันหรือยัง พร้อมที่จะสั่นบัลลังก์ ไอ้พวกที่บอกว่าตัวเองดวงดีนักดวงดีหนาสุ่ม10 ครั้งได้กูจดชื่อพวกมึงไว้หมดแล้ว GM ครับถ้าคุณดูอยู่คุณมาสร้างปรากฏการณ์กับผมดีกว่า
เกย์แก่สีชมพูจ้องจะเล่นใจร้าว
มึงอย่ายัดเยียดเพศให้คุกกี้ได้ไหม มีแค่ตัวแรกเท่านั้นไม่มีทางอยู่แล้วที่เราจะเล่นแต่ตัวแรกอย่าฝันใจร้าวอย่าฝันอย่าฝันอย่าให้มีครั้งที่สอง
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ
ใครเป็นคนคิดคอนเซปต์ให้คุกกี้ไม่มีลูกตาวะบอกกูทีดิไอคอนเซปต์ที่แบบแม่มดไม่มีลูกตาเลยแม่แบบอะไรเลยเงี้ยมันคิดได้ไงวะฮะไร้อารยธรรม
เกลือแล้วมีกำลังใจใช้ชีวิตต่อเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอให้เรามีอายุยืนนะครับผมและมีชีวิตกันต่อไปขอบคุณ40 บาทด้วยนะครับผมที่กูทำให้พวกมึงไม่อยากมีชีวิต จงดู กลืนกินซะ
อยากเห็นพี่เล่นกับเคพี่เล่นกับเคพี่เล่นกับเค
แต่ผมรู้ตัวว่าไม่มีทางที่ผมจะได้มันกูส้นตีนทุกครั้งที่เราได้ตัวแรกอ่ะมันจะเหมือนแบบเป็นตัวแบบเก่าๆโอสกูเลยดูตัดพอวะ เวลาได้ปุ๊บ ตัวลึกด้วยตัวลึกด้วย เรียบร้อยสัตว์มาจริง Royal Margarine หนึ่งในตัวที่มีความสามารถที่สุดในการตีกิวและนี่แหละครับเป็นตัวที่ทุกคนควรจะมีติด ID ไว้เพราะว่าเก่งมากเลย และอย่างที่กูบอกเป็นอย่างนี้ตลอด ไอ้ตัวดีๆไม่เคยจะมาแล้วมันต้องให้ผมเสียตังค์ก่อนอย่างน้อยต้องมีการเติมก่อนหนึ่งครั้ง เห็นไหม
พี่ยังเปิดไม่ได้อีกหรอครับผมเปิดรอบเดียวเอง
รู้ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่พี่เปิดได้นะกูไหม รู้ป่ะ มึงรู้ ครั้งที่5อ๋อนั่นแหละความหวังอะ ขอ2ตัวได้ไหม3ตัว ถ้ากูได้3ตัวแล้วมันไม่มีคุกกี้ทะเลามาถ้ามันไม่มีมาแม้แต่ตัวเดียวกูจะขโมยเงินลูกมาสุ่มสกินตัวหน้า
ฉันเอามันไปเดิมพัน กับยุคใหม่
ถ้าแกอยากจะปกป้องชีวิตของเด็กคนหนึ่งก็จงทำให้ฉันไม่เกลือซะนี่แหละ คือการผูกมัดยังไงล่ะ เขาเรียกว่าฉลองไง sparking ไงใช่ปะ เฮ้ยโย จะว่าไปน้ำเปล่าก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฉลองฉลองฉลองต่อไปอะไรจัดจานไหม และหลังจากมี sparkling จะขาดสถานที่ไปไม่ได้นะครับผมคิดว่าการที่เรามีคุกกี้ pastry เนี่ยจัดสถานที่ให้ในสถานที่ที่เหมือน museum หรือโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ที่ดีเหมือนกันนะครับผมเป็น combo ที่มาด้วยกันนะฮะ มึงมีน้ำดื่มกินแล้วมึงจะไม่มีสถานที่กินได้ไงใช่ไหมมา
มะเดื่อ
มันเดือดพอมของวันนี้10 บาทมิลินป๊าป๊าขอโทษ ป๊าป๊าลั่นไปแล้วเฮียป๊าป๊าลั่นไปแล้ว
ถ้าได้แล้วปลุดผมหน่อยนะครับแต่น่าจะได้นอนยาว
มึงรอดูตัวนี้ใครก็ห้ามนอนไปปลุกพ่อปลุกแม่ปลุกปู่ปลุกย่าปลุกอาม่าปลุกอากงมาดู จัดจานพร้อมเสิร์ฟ รับประทานครับ กูเป็นไงล่ะจัดจานจัดจานไอ้เหี้ยจัดจาน คุกกี้มิสติกฟาวใจร้าวสุ่ม5 ครั้งก็ได้แล้ว กูบอกแล้วจัดจาน จัดจาน
เดี๋ยวข้าจะช่วยทำให้เป็นคุกกี้ที่มีความสุขตลอดไปเอง
เชี่ยผมรู้สึกถึงความแบบอิจฉาริษยาโจมตีมาที่อกของผมแบบผมสัมผัสได้เลยเชี่ยช่องปลอม
เกมกาก
ทำไมต้องโกรธกันขนาดนั้นน่ะ อีกสักตัวหนึ่ง บ้านพี่นั่งอยู่ทางโน้นบ้านน้องนั่งอยู่ทางนี้พี่จะไปกินคะน้าแต่ผมไปกินชิบีชิมีชิมีชิมีไม่อยากดวงดีเลยวะ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
เหี้ย
ผมเกลียด Cookierun แหละงี้แหละเกมกาก
เกมดี Cookierun เกมดี Cookierun เกมดี เหี้ยและนี่คือบ้านประวัติศาสตร์เป็นไง เป็นไง Cookierun เกมดีครับ ไอ้เชี่ย2 ตัวติดพระเจ้าเป็นได้จังไหนดิ
ไม่สนุกเลย
มึงสนุกอยู่คนเดียวแบ่งกูสนุกบ้างดิ
ผมเกลียดคุกกี้ระนนเกมกาก
เกมไม่กาก และ ฉันอยากจะบอกตรงนี้ สำหรับคนที่ดูอยู่ ใจร้าวผู้นี้ มีความฝัน โอ้เร็ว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  มันเป็นความรู้สึกที่แบบหรือว่ากูดวงดีจริงๆวะหรือว่า
อยากจะใส่กลิ่นที่ทำให้รู้สึกดี
อะไรอะคุกกี้คางคกเหรอ คุกกี้พระพุทธเจ้าเดือน 7 9ตั้งแต่เกิดมา
กลิ่นหอมที่ทำให้อารมณ์ดี
คุกกี้รสหอมหมื่นลี้สีทองตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่เคยเห็นตัวอะไรอะเดฟอยู่เบื้องหลังการปรับสูตรหมดไม่ใช่ มันก็ต้องมีดวงดีบ้าง เนี่ยไม่มีลูกตาแล้วเห็นไหมทุกคนพอใจหรือยัง เห็นไหม เห็นไหมอ่ะเหลือได้อีก3 ครั้งได้3 ครั้งมีหวังอยู่เฮ้ย ไม่เอาดี อย่าได้ฝัน อย่านะ อย่านะอย่านะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ ชิบหายจะมาปะเนี่ย มาแลนมาเลยครับผมไม่อยากจะพูดนะ ผมรู้สึกว่า วันนี้เป็นวันที่ดีของผมจริงๆถามจากใจจริงนะ มันมีใครอ่ะที่อยากเห็นผมมีความสุขในการสุ่มบ้างยังมีอยู่ไหม ยังมีอยู่ไหม พวกแกเอาแต่ซ้ำเติมการมีความสุขของฉัน แกมันพวกใจยักษ์ใจมาร <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็มาทุก stream เลยเป็นเชี่ยอะไรเนี่ยมาทุก stream เลยไอ้เหี้ยคุกกี้ดอกปุยฝ้ายเนี่ย The next Smart Land ใช่ไหมมึงเป็นลูก Smart Land หรือเปล่ากูไม่รู้ว่ามึงเป็นใครไม่รู้มึงเป็นอะไรหรือมึงเกิดจากอะไรแต่มึงมาทุกรอบ ผมขอเติมรอบหนึ่งได้ปะผมรู้สึกมันได้นะ ฝันร้ายเด็กทารกกูอย่างชอบเลยว่ะเราจะ3 ครั้งพอดีเป็นอารมณ์ที่อร่อย249 บาทนี้ทำให้ผมมีความสุขนะครับ รัก Cookierun ยังแม่งมาแล้ว แม่งมาคุก
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักคุกกี้รัน
ขอบคุณ 20 บาทนะครับรัก Cookierun เอสเปรสโซ่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรัก Cookierun
รักทำเชี่ยอะไรเกมอย่างนี้ เหลืออีก2 ครั้งมีหวัง ที่วันนี้กูไม่มาจริงเกลียด Cookierun คุกกี้ช็อกโก้ดาริเซล ว้าว ไป โอ้โหเฮียจบ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาต หาคนตีก่อนนะครับผมนะฮะ ดูยูดูบี LEKO ชื่อกวนตีนมากนะชื่อกวนตีนมากมึงเจอกูดูยู LEKBKO แกต้องเจอพลัง Eternal เกลือ เฮ้ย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 เชียร์ดูดเข้าตรงกลาง แล้วผลักออกรายการ เชียร์โคตรโหด ทั้งโหดทั้งแสบตาเหี้ยเก่งจังวะและถ้าเราเอาคุกกี้ที่มีแสงสว่างทำให้ตาแสบใส่พร้อมกัน5ตัวจะเป็นยังไงนะ แหลกมาก แหลกมากไอ้เหี้ยทั้งแหลกทั้งกระตุกไอ้เหี้ย เมื่อคุณเล่น Cookie Run Kingdom ช่วงนี้ อ้าวไม่อายตาฉัน ไอ้เหี้ยเกมไม่ปวดตาจริงนะไม่ได้ไป